สวัสดีครับ พบกันใน Guitar Course Skill EP ที่ 8 นะครับ ใน EP นี้ผม Aun Chatchai ก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับการเล่น เพลง Jazz เบื้องต้นให้ฟังนะครับ ว่าวิธีการฝึกนั้น เป็นอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในการฝึกแจ๊สนะครับ เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าการฝึกเพลงแจ๊สเนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้เราไปเล่นแจ๊สอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ การนำความรู้ในการฝึกเพลงแจ๊สเนี่ยเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้ได้กับการ ฝึก ในเพลงอื่นๆ วิเคราะห์เพลงอื่นๆให้เป็นนะครับ เช่น เราสามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของเพลงนั้น ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์ด สเกลโหมดต่างๆนำไปเอาไปเรียบเรียงต่อได้นำไป improvise ต่อได้ นั่นแหละนะครับคือประโยชน์ของมัน เพราะฉะนั้นวิธีการเรียนรู้ในเพลงแจ๊สหลายๆเพลงเนี่ยยิ่งผู้ที่มีประสบการณ์ในการเล่น หลายๆเพลงนี่ก็จะ มี ความองค์ความรู้ที่เยอะ มากกว่าผู้ที่เล่นเพลงได้น้อยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังทีนี้วิธีการ ฝึกนั้นในวันนี้ผมจะยกตัวอย่างเพลงแจ๊สที่นักเรียน นิยมเลือกมากที่สุดแล้วกันนะครับ ก็เป็นเพลงที่อาจจะเป็นเพลงที่คุ้นหู ของนักเรียน จึงเลือกไว้เพื่อที่จะไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับในการเลือกในเป็นการฝึกในระดับเริ่มต้นสำหรับนักเรียนนะครับนั่นก็คือเพลง Fly Me to the Moon นั่นเอง เลือกในจังหวะสวิงนะครับ อันดับแรกที่ต้องทำนะครับ สิ่งที่ต้องทำที่จริงแล้วก็มีอยู่ 3 เรื่องหลักๆ นั่นก็คือเรื่องของทำนอง เรื่องของคอร์ด แล้วก็เรื่องของการ improvise นะครับ เรื่องแรกทำนองเนี่ยคุณก็ต้องไปแกะทำนองนี้ให้ได้ให้จำขึ้นใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงโทน ต่ำหรือว่าเสียงโทนสูงนะก็ต้องเล่นให้ได้ เล่นเมโลดี้ ให้ได้เพื่ออะไรเพื่อที่จะเวลา improvise เนี่ยเราจะได้อิงทำนองไปด้วยบางทีนะครับ ที่เราอยากจะ นำเสนอให้ผู้ฟังเนี่ยเขาเข้าใจว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรนะครับ เพลงนี้ก็ ขึ้นมาเป็นเมโลดี้ อยู่ในคีย์ C นะครับ ก็ขึ้นมา ก็ลองไปแกะดูแล้วกันนะครับ ตามโน้ตตามอะไรก็มีเยอะแยะเลย อันนี้ก็คือท่อนแรก ท่อนที่2ก็คล้ายๆเดิม อะไรเงี้ยนะครับก็ ลองไปทำดูในเวอร์ชันเสียงสูงเสียงต่ำก็ลองเล่นให้มันชินมือนะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ เราเล่นกับคอร์ดเล่นกับ backing track ไปได้เลยนะครับเรื่องเมโลดี้เนี่ยเล่นกับหลายๆจังหวะก็ได้ที่ไม่เป็นสวิงก็ได้ ทีนี้คอร์ดเนี่ย การพัฒนาคอร์ดเรื่องที่2เนี่ยให้เราเล่น ใน รูปแบบที่ประมาณว่าเราไม่ต้องไปดูชีตนะประมาณว่าให้เราจำให้ได้ว่ามีคอร์ดอะไรบ้างนะครับให้เล่นบ่อยๆเพื่ออะไร เพื่อเวลาที่เรา improvise เนี่ยเราจะได้ไม่พะวงกับการไปมองชีต นะให้เราเล่นไปด้วย อารมณ์ความรู้สึกเรา ในความคิดของเราไปเลยนะครับบางทีก็ไม่ต้องมองอะไรเลย ถ้าใครที่ มีความเชี่ยวชาญในการเล่นบน fingerboard แล้วก็ไม่ต้องมอง fret มองอะไรก็เล่นไปด้วยการสัมผัสไปได้เลยนะครับ อย่างเพลงนี้มันมี ขึ้นมาเป็นคอร์ด 6 ก่อนก็คือ A minor นะแล้วก็คอร์ด 2 คอร์ด 5 คอร์ด 1 นะครับคอร์ด 4 คอร์ด 7 คอร์ด 3 6 2 5แล้วก็ 2 5 นะครับ คอร์ด 2 5 1แล้วก็7 3 6เอ๊ะถูกไหมเอ่ย ใช่ใช่ถูกต้องแล้วนะครับ ผมชอบหลงกับเพลง Autumn Leaves ไงคอร์ดมันคล้ายๆกัน <laughs> นะครับขึ้นมาเป็น 6 2 5 1 นะครับทีนี้พอเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยให้เราพยายามเล่นกับจังหวะสวิงให้ได้ สวิงก็สมมติว่าเราเล่นกับ metronome นะครับ มีคลิป บางคลิปที่ผ่านมาผมได้สอนเรื่อง การนับสวิงกับ metronome ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลองไป ดู ตัวอย่าง ที่เป็น basic ที่ผ่านมาดูนะครับอันนี้ผมจะเล่นเลยนะเป็นนับเป็น 2 4 ไปเลย ที่ tempo 100 แต่ว่าผม เซตเป็น 50 นับ 2 4 นะครับเนี่ย one two one two three four คอร์ดละห้องนะครับ ก็ฟังเสียงคลิกไปด้วย นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 ก็ รักษาจังหวะให้ดี อันนี้ก็หมด1รอบไปแล้วนะครับก็เล่น อย่างนี้ไป ก็เคาะไปเรื่อยให้เราจำได้ว่ามันมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ รักษาจังหวะให้ดีนะครับ อะไรประมาณนี้ทีนี้ เล่นอย่างนี้แล้ว มันได้อะไรมันก็ได้คุมจังหวะ นะคุมจังหวะไปด้วยฟอร์มที่เราเล่นเนี่ยอาจจะ ในช่วงแรกนะครับระดับต้นเนี่ยอาจจะต้อง ลองเล่นหลายๆฟอร์มบนคอกีตาร์ดูหลายๆฟอร์มนี่หมายถึงว่าเป็นฟอร์ม root อยู่อย่าง A minor เนี่ยมันก็มีฟอร์มนี้ฟอร์มนี้ ฟอร์มนี้ใช่ไหมครับ D7 D minor ก็เล่นให้มันทั่วคอแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนเวลาที่เราเล่นนะครับ เช่นเรามาเล่นตรงนี้ก็ G7 ก็ให้มันเล่นได้ทั่วคอ เล่นไล่ไปทั่วคออย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองไล่ขึ้นไล่ลงเงี้ยให้มันชินกับฟอร์มก่อน สิ่งที่ได้จากตรงนี้ก็คือฟอร์ม ที่เป็น root form root form ก็หมายถึงว่าเล่นฟอร์มที่มันเริ่มต้นด้วยเบสของแต่ละคอร์ดอย่าง A minor เนี่ยก็เล่นด้วยตัวเบสของมัน เนี่ยเรียก root form นะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นหัวข้อที่2ที่ควรจะทำให้ได้สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ อันสุดท้ายก็คือการโซโล่ สิ่งที่จะโซโล่ได้ สำหรับการฝึกแจ๊สเนี่ย มันมีหลายเพลงที่เราไม่สามารถใช้สเกลได้ มันประกอบไปด้วยคอร์ดแทนคอร์ดผ่านเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราไปโซโล่ด้วยสเกลก็ มันไม่เข้านะครับ แต่ว่าพอดีเพลงนี้มันก็โซโล่ด้วยสเกลได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่อยากให้ทำอย่างนั้นเพราะว่า มันอาจจะมี ก็คือมันเอาไปใช้งานในเพลงอื่นไม่ได้เอาง่ายๆนะครับ เราให้เราฝึกไปในทิศทางของการฝึกแจ๊สเลยก็คือ ฝึกด้วย arpeggio ก็คือคอร์ดโทน โครงสร้างของคอร์ดแต่ละคอร์ดแบบนี้ นิสัยการฝึกแบบนี้เนี่ยมันเอาไปใช้ได้ทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปเพลงร็อกเพลงอะไรก็ตามมันเอาไปใช้ได้หมดนะครับ ก็เพลงนี้ประกอบไปด้วย A minor เนี่ยแล้วก็เคาะ arpeggio ไปนะ อยากฝึกเร็วๆก็ฝึกให้มันทั่วคอเลย A minor arpeggio เนี่ยมันมีโน้ตอะไรบ้างก็ A C E G A C E G A ไล่ไปให้หมด ไล่ไปทั่วคอเลยนะครับ เวลาเราไล่เราก็ต้องเห็นโน้ตด้วยไม่ใช่ว่าเห็นแต่ pattern เนี่ย สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะ ยึดเอา pattern เป็นหลักไปก่อนเพราะว่ามันมองไม่เห็น <laughs> มันยังมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็เล่นด้วย pattern ไปก่อนแต่ว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยนิ้วที่เรากดเนี่ยให้พยายามดูว่ามันเป็นโน้ตชื่ออะไร แล้วมันก็จะค่อยๆมองเห็นไปตามลำดับเองนะครับคอร์ดที่2ก็ D minor นะ D F A C D F A C D F A C เนี่ยก็เล่นให้มัน หมด ทุกช่วงของคอกีตาร์ ต่อไปก็ G7 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้เวลาเอาไปใช้งานก็ พยายามต่อ arpeggio ให้ได้ พยายามต่อ arpeggio ให้ได้นะครับต่อ arpeggio ในที่นี้ก็หมายถึงว่า สมมติว่าเพลงมันเล่นไป จาก A minor ไป D minor เนี่ย สมมติว่าเล่นถึงตรงเนี้ย D minor เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปเริ่มต้น D ใหม่ ใน เวลาที่เรา improvise นะครับเวลาที่เรา improvise เนี่ยจะต้องต่อโน้ตที่มันใกล้ที่สุดมันถึงจะ เป็นเพลงที่แบบมีความ smooth นะมันถึงเป็นโน้ตที่มีความ smooth ในการ improvise ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการฝึกตรงนี้ สำคัญนะครับเขาเรียกว่า transition นะ arpeggio transition ผมยกตัวอย่างในการ improvise นะครับช้าๆสมมติว่าผมอัดคอร์ดไว้นะทั้งเพลงนะครับ เดี๋ยวนะ G ละ ผมจะมาช้าๆรอบใหม่นะครับแล้ว A minor ก็ D minor G C F D E7 A minor D minor G7 E minor flat 5 A7 D minor G7 จะสังเกตใช่ไหมครับว่าผมเล่นเนี่ย มันจะไม่ได้ไปเริ่มที่ root เวลาที่มันเปลี่ยนคอร์ดเพราะฉะนั้นพยายามเล่น โน้ตให้มันต่อเนื่องกันนะครับเป็นอย่างนี้เนี่ย ให้เราฝึกเพื่อที่จะนำไป improvise ให้มันมีความลื่นไหลได้นะครับทีนี้เวลาที่เรา improvise เนี่ยมันก็จะ มีความ smooth มากขึ้นเวลาที่เราต่อโน้ตใช่ไหมครับ นี่ผมเล่นในแง่ที่ เราพยายามจะ transition ทุกๆคอร์ดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ยึดตัว transition แล้วนะครับเรา improvise ไปมันก็จะติดตัว transition ไปด้วยมันทำให้เกิดความ smooth มากขึ้นนะครับเวลาที่เราเล่น transition เยอะๆนะครับ ลองดูนะครับเล่น improvise ไปเลยเนาะทีนี้นะครับ อะไรเงี้ยนะครับก็คือ โน้ตมันจะมีความ smooth มากขึ้นในการเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 อย่างที่ผมแนะนำในการฝึกก็คือเมโลดี้คอร์ดแล้วก็ฝึกการ improvise ในเบื้องต้น พบกันใหม่ในกีตาร์ Course Skill ครับ